สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor นะครับ วันนี้ผมมากับเจ้ารถสปอร์ต roadster นะครับ มันคือ Mercedes-Benz R171 SLK 200 ตัวนี้เป็นตัว Facelift เรียบร้อยแล้ว รถปี 2009 ราคาเอาไปเลยครับ 999,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง ความสวยแบบนี้มีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ อ่ะมาถึงแล้วนะครับ มันคือ SLK 200 รหัส R171 ครับ รถเนี่ยเป็น Facelift เรียบร้อยแล้วนะ เพิ่งได้มาสดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าผมท้าเลย ถ้าใครอยากจะซื้อ SLK R171 สักคันหนึ่งคันนี้ผมว่าติดอันดับต้นๆ ในตัวเลือกแน่นอนนะครับ ความสวยของเขาความพร้อมของเขามีตรงไหนบ้างมาดูกันทีละจุดนะฮะ ตัวรถเนี่ยสีขาวเดิมโรงงานนะครับ มีการเคลียร์สีเก็บสีมาแล้วบ้างเล็กน้อยนะ แต่โดยรวมแล้วสีเนี่ยผมบอกว่า 100% เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะ ตัวโคมไฟหน้านะครับ ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยใสมากนะฮะ สวยเลยไม่มีรอยแตกลายงารอยร้าวใด ๆ ไม่มีนะครับ ตัวไฟเป็นไฟแบบซีนอนลูกแก้วเรียบร้อยนะครับ ตัวไฟทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ตัวโลโก้ดาวของเขานะครับ ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ แผงนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงรังผึ้งที่เป็นลักษณะสีดำพลาสติกแบบนี้ ด้านบนและด้านล่างนะครับ อยู่ครบไม่มีรอยแตกใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตัวกันชนหน้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 6 จุด และด้านล่างของเขาจะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะสองฝั่งขนาดไฟตัดหมอกยังใสเลยนะครับ ไม่มีรอยขุ่นไม่มีอาการเหลืองเลยนะฮะฝากระโปรงเนี่ยออกแบบมานะครับเพื่อให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้า R171 คันนี้นะครับ เรียกว่ารถเนี่ยมีการดีไซน์ที่ดีมากๆ สวยมากๆนะครับ น่าสะสมมากๆคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านข้างของตัวรถเป็นยังไงบ้างตามมาดูครับ มาถึงทางด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มที่ตัวล้อแม็กก่อน ล้อแม็กนะครับตรงรุ่นของ R171 เลยนะ เป็นล้อแม็ก 5 ก้านแบบนี้นะครับ รัดด้วยยางปี 20 นะครับ คือใครได้เอาไปใช้ต่อเนี่ยเรื่องยางหายห่วงไป 1 เปลาะนะครับ ตัวจานเบรกผ้าเบรกนะครับ สวยงามนะครับ ลักษณะพร้อมใช้เลยนะครับ ยาวมาเรื่อยๆนะครับ ตรงแก้มข้างจะมีเพลทของคอมเพรสเซอร์ปิดอยู่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวกระจกมองข้างเองนะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบ C shape แล้วนะครับ LED ตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้หมด พับกระจกได้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะฮะอ่ะยาวมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนของหลังคาการเปิดประทุนเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ น้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ทุกอย่างนะครับซีลยางต่างๆนะครับ อยู่ครบแล้วก็ลักษณะเนี่ยสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะ และก็การเปิดปิดประทุนของเขาเนี่ยรับประกันได้ว่าเปิดปิดปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องมอเตอร์แน่นอนนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านท้ายของเจ้า SLK ตามมาดูครับ มาถึงทางด้านท้ายรถนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มจากตัวไฟท้ายก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวไฟท้ายนะครับที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ เจ้าของเก่านะครับ เอาไป wrap สติกเกอร์นะครับให้ดู smoke เพิ่มความสปอร์ตและความดุดันขึ้นในตัวนะครับ ฝาท้ายของเขาจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้ Mercedes SLK 200 อยู่ครบไม่มีรอยแตกเลยนะ มี ducktail ข้างหลังให้ด้วยนะครับ นี่สวยมากนะ แล้วก็ตัวรับสัญญาณวิทยุเสาแบบนี้ยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ กันชนท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะครับถึง 4 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีปลายท่อออกคู่เป็นลักษณะปลายท่อโครเมียมแบบนี้ สวยใสมาก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับ ก็สามารถเปิดได้จากกุญแจด้วยนะครับ หรือว่าจะบีบนะครับเพื่อเปิดได้ด้วยนะฮะ เปิดมาแล้วนะครับ ตัวโช้คนะครับ เป็นโช้คจาก Mercedes นะครับ ก็เป็นโช้คเดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงสวยมากนะครับ ไม่มีรอยที่มองแล้วว่าคันนี้เกิดอุบัติเหตุมาเลยนะ ทุกอย่างซีลยางต่างๆนะครับ สวยงามมากนะครับ โครงสร้างตัวรถสวยแน่นอนนะครับ ตัวถาดกันถาดท้ายสัมภาระตรงนี้นะครับ สวยมากไม่มีรอยแตกเลย ปกติตรงเที่ยวตรงนี้อาจจะเกิดรอยแตกกันได้นะครับ แต่คันนี้รับประกันเลยว่าสวยเป๊ะมาก พอที่จะใส่ของได้จำนวนหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะว่าเป็นรถสปอร์ต 2 ประตู 2 ที่นั่งเท่านั้น เปิดประทุนด้วย เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ของเยอะจนเกินไป สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับ ก็แฟนกันนะครับ คู่สามีภรรยาสามารถใส่กระเป๋าใบเดียว แล้วก็เอามายัดด้านหลังได้เลยเรียบร้อย เปิดมาด้านล่างนะครับ เป็นในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ ชุด First Aid Kit นะครับ เป็นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น ตรงนี้อยู่ครบเลยนะครับ body สวยมากนะ ไม่มีรอยโดนเลยนะครับ ความน่าสนใจของเขาอีกอย่างหนึ่งการเปิดประทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดประทุนให้ดู แล้วก็พาไปดูด้านในว่ามีความสวยขนาดไหนตามมาดูครับ เปิดประทุนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากนะครับ สามารถปิดหรือเปิดเนี่ยทันท่วงทีได้ ถ้าสมมุติเราขับรถแบบเปิดประทุนไป เกิดฝนตกลงมานะครับ จอดข้างทาง กดปิดเนี่ยแป๊บเดียวเองนะฮะมาดูต่อนะครับภายในของเขาผมบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่จริงๆนะครับไม่โม้เลยนะครับแผงประตูของเขาปุ่มต่างๆคำสั่งของการเปิดปิดกระจกซ้ายขวาเนี่ยเป็นแบบออโต้ตรงนี้ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับตัวเบาะเองรัวพวงมาลัยเองนะครับเป็นหนังนะครับเดินด้าย stitching สีแดงนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตและดูลงตัวมากยิ่งขึ้นพรมจาก Mercedes มาครบเลยนะครับ scuff plate อย่างยาวเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะครับ3ก้านนะครับมี paddle shift ให้เล่นด้วยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์5 speed นะแล้วก็ตัว Paddle Shift เองเล่นเกียร์ได้ปกติหมดทุกอย่าง mileage ณปัจจุบันนะครับ 63,960 กิโลเท่านั้นนะฮะเรียกว่าน้อยมากๆนะเจ้าของรถเนี่ยดูแลดีมากๆเลยผมรับประกันเลยเพราะว่าตัวรถสภาพรถเนี่ยเอามาผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยสวยอยู่แล้วนะครับช่องแอร์นะครับมีทั้งหมด4ช่องนะครับก็พอเพียงสำหรับการนั่งกันอยู่2คนนะครับแอร์หนาวแน่นอนนะครับช่องแอร์ปกติหมดทุกอย่างไม่มีรอยแตกรอยหักใดๆทั้งสิ้นนะฮะที่วางแก้วตรงกลางตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับตรงนี้จะเสียหายกันหมดชำรุดกันหมดแตกหักบ้างสังเกตได้เลยนะครับจะเลือกซื้อ SLK R171 ดูตรงนี้เป็นหลักก็ดีหน่อยนะครับตัวแต่คันนี้ผมรับประกันใช้งานได้ปกตินี่เห็นไหม นะครับแต่ก็ต้องค่อยๆทนุถนอมเขาหน่อยจะเปิดจะปิดนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับมัลติมีเดียต่างๆคันนี้ผมบอกเลยใครซื้อไปไม่ต้องห่วงแล้วครับตัวจอเป็นแบบจอ Android นะครับตรงรุ่นของ Mercedes เขาเล่นได้หมดเลย Navi YouTube นะครับเข้าแอปทุกอย่างโหลดได้หมดตรงนี้มาครบทันสมัยมากนะใครได้ไปเนี่ยเรียกว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยแถมมาให้โชคดีมากนะครับปุ่มต่างๆนะครับปุ่ม Home DVD Navi ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับที่ใส่ CD เล่นได้หมด CD DVD ตัวนี้เล่นได้หมดปลดล็อกล็อกรถนะครับ Park Sensor ตรงนี้ใช้การได้หมดนะครับการลื่นไถล ESP ใช้งานได้นะครับฟังก์ชันของ Air นะครับขนาดรถเนี่ยมีแค่2ที่นั่งแค่นี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้กว้างขวางมากแต่ Air เนี่ยเป็นระบบ Dual Climate แล้วนะครับสามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยไม่ว่าจะปรับองศาด้านซ้ายด้านขวาไม่ซ้ำกันตรงนี้ทำได้หมดนะครับปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของความแรงพัดลมนะครับตรงนี้ใช้งานได้ความแรงพัดลมเบาแรงเนี่ยเป็นปกติทุกอย่างนะครับหัวเกียร์ต่างๆคอนโซลเกียร์ต่างๆใสสวยมากไม่มีรอยขีดข่วนเลยตัวโหมดการขับขี่สามารถปรับได้3โหมดไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Manual นะครับเล่นเกียร์จาก Paddle Shift อย่างเดียวก็ได้ปุ่มคำสั่งไม่ว่าจะเป็นการปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าตรงนี้พับได้เปิดได้ปิดได้คำสั่งใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับปุ่มในการเปิดปิดประทุนตรงนี้อยู่ครบสวยใสไม่มีรอยถลอกเลยตรงกลางตรงนี้ในส่วนของ เบรกมือนะครับมาครบตัวเบรกมือใช้งานได้หมด เก๊ะกลางของเขานะครับก็สามารถพอที่จะใส่ของได้จำนวนหนึ่งเลยนะใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรถ้าตรงนี้ใส่ไม่พอก็ยังมีด้านหลังตรงนี้อีกนะครับกดเปิดมาแบบนี้ก็ยังใส่ของตรงนี้ได้อีกเพิ่มเติมนะฮะก็เอาเป็นว่าภายในเนี่ยสวยมากนะครับไฟทุกอย่างไฟอ่านหนังสือไฟเก่งทุกอย่างนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับไม่มีคำว่าบกพร่องหรือว่ามีปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้า SLK 200 คันนี้ตามไปดูครับ มาในส่วนของเจ้าห้องเครื่องของเจ้า SLK 200 นะครับก็มีสลักอยู่ตรงนี้นะตรงกลางนี้เลยนะครับค่อยๆยกขึ้นมานะฮะ ตัวโช้คนะครับฝากระโปรงดีเยี่ยมเลยนะครับไม่หล่นนะครับ นี่ล็อกได้หมดนะครับ ไม่ล้าเลยนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยแผ่นกันความร้อนสวยมากนะครับมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรา clean up ใหม่ให้หมดนะครับน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มข้างนะครับสวยนะครับไม่มีรอยแกะเลยนะฮะรวมถึงน็อตฝากระโปรงด้วยเดิมมากๆเดิมโรงงานเลยนะครับคานหน้าสวยนะครับสติกเกอร์มอก.มาครบนะครับสติกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพัดลมหน้าเครื่องสติกเกอร์ต่างๆของเขานะครับอยู่ครบตรงตำแหน่งนะครับตามที่โรงงานออกมายังไงแบบนี้ยังอยู่แบบเดิมหมดทุกอย่างนะครับรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักส่วนทะเบียนตัดต่อรอยเชื่อมไม่มีเลยคานหน้าสวยมากสวยเดิมมากๆนะครับตัวท่อยางต่างๆนะครับสายพานต่างๆนะครับลักษณะพร้อมใช้นะครับลักษณะดีมากนะเครื่องเดินนิ่งเกียร์เข้า smooth ปกตินะครับท่อยางต่างๆสวยใสไม่มีรอยแตกรอยหนูแทะอะไรเลยนะครับห้องเครื่องแห้งๆเลยแห้งๆเลยหน้าเครื่องเนี่ยแห้งมากนะครับไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันอะไรเลยนะครับก็เอาว่าใครที่สนใจจริงๆนะฮะกับ SLK R171 นะครับมันคือ SLK 200 รถปี 2009 นะครับสีขาวเดิมโรงงานแบบนี้นะฮะหายากมากๆสภาพผมท้ามาดูเลยนะฮะเปิดราคา 999,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 999,000 บาทจะซื้อไปขับ Daily Use ทุกวันซื้อได้ขับได้จะซื้อไปเก็บสะสมซื้อไว้โชว์คันนี้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับรีบโทรมา 095 000 5555 ย้ำอีกครั้งฮะ 095 000 5555 ช่องทางทางเพจ Facebook นะครับ AB Premium Motor รวมไปถึง Channel YouTube ของเรา AB Premium Motor กด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจเข้าไว้เราจะรีวิวรถแบบนี้ให้ดูกันทุกวันอย่างน้อยวันละ 1 คันใครมาไม่ถูกอยู่เส้นกาญจนาภิเษกเลยสมาคมจากปากใต้มาประมาณ1กิโลเมตรหรืออยู่ใกล้ๆวงแหวนตลิ่งชันแค่นี้เองนะฮะรีบหน่อยนะฮะผมคิดว่าถ้าใครกำลังมองหา 171 คันนี้บอกเลยว่าไม่หลุดมือของทุกคนแน่นอน วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.